เกษมสีมาวิทยาคารจังหวัดอุบลราชธานีเน้นปลูกฝังให้เยาวชนยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต ควบคู่ไปกับการฝึกทักษะทางการกีฬาเพื่อต่อยอดสู่นักกีฬาอาชีพอย่างเต็มภาคภูมิครับ
さんじゅうさんばんのタワンを投入してきました。
การเดินทางไปค้าแข้งเจลีกญี่ปุ่นกับเซเลโซโอซาก้าถึงสองฤดูกาลของตะวันโคสุโพแนวรุกวัย ยี่สิบ ปีที่เพิ่งคว้าแชมป์ไทยลีกกับ บี จี ปทุมในปีนี้ ซึ่งเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนเกษมสีมาวิทยาคารจังหวัดอุบลราชธานีครับ กลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับนักเตะรุ่นน้องที่หวังเดินตามรอยความสำเร็จ และจากการที่โรงเรียนอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองกว่า หกสิบ กิโลเมตร จึงเป็นอุปสรรคของนักเตะทีมนี้ ทั้งในแง่ของโอกาสและอุปกรณ์การฝึกซ้อมที่ยังไม่ได้มาตรฐานเท่าที่ควร แต่ด้วยความมุ่งมั่นของโค้ชจูเนียร์นรพันธ์บุญวังครับ ที่ต้องการใช้ฟุตบอลเป็นใบเบิกทางคุณภาพชีวิตให้กับเยาวชนในพื้นที่ห่างไกล ภายใต้ปรัชญาหัวใจนักสู้ ซึ่งถือเป็นสไตล์สำคัญของนักเตะทีมนี้
เขาคือแรงบันดาลใจของน้องๆ เพราะเขาเกิดจากที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ยุคของตะวันนี่ ฟุตบอลก็ไม่มี กรวยนี่ก็คือ เอาขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำใส่ทราย แล้วก็มาทำเป็นกรวยเป็น marker นะครับ ฝึกซ้อมจากไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วเขาไปไปได้ด้วยตัวเองนะครับ ด้วยความสามารถนะครับ เขาไปประสบผลสำเร็จมีเงินเดือนได้ดิบได้ดี นี่เป็นเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของเกษมสีมา เป็นแรงบันดาลใจของน้องๆ แล้วก็ของตัวโค้ชด้วยที่ทำให้มีกำลังใจฮึดสู้ต่อไป
สู้ครับ สู้มาก สู้ด้วยกัน เล่นด้วยกันทีมเวิร์ก สามัคคีกันวิ่งช่วยกัน มากครับ พี่ตะวันก็ อยู่บ้าน แถวบ้านผมเนี่ยแหละครับ ผมก็มี ความคิดว่าอยากจะไปถึง ถึงไปเตะเหมือนพี่ตะวันครับ อยากไปเล่นในเจลีกอยาก ไปฝึกทักษะใน เจลีกครับ ต้องพัฒนาอีกมากครับ
นักเตะทีมนี้ครับต้องสู้ชีวิตอย่างเต็มที่ ส่งผลให้พื้นฐานการใช้ชีวิตนอกสนาม จึงเป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้เรื่องของกีฬา โดยสถานศึกษาแห่งนี้มีแหล่งเรียนรู้แบบเศรษฐกิจพอเพียงให้กับเยาวชนในหลายด้าน ทั้งการเลี้ยงปลา รวมถึงการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อใช้ในการทำอาหาร ซึ่งช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายภายในทีมเป็นอย่างมากครับ สำหรับเป้าหมายหลักของทีมฟุตบอลเกษมสีมาวิทยาคารคือการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของฟุตบอลเจ็ดคนชิงแชมป์เจ็ดสีให้ได้ในอนาคต ถือว่าเป็นนักฟุตบอลที่น่าชื่นชมทั้งผลงานในสนาม และใช้ชีวิตนอกสนามแข่งขันครับ